ไอ้ชุดเป่าไม่ให้มันร้อนเหรอ
นี่ โอ้โห ชีสเยิ้มๆเลยนะคะ มีหมูด้วย แล้วก็มี
ไอ้ ไอ้เจ้าไอ้เจ้ากำลังพัดแอร์
แป้งต๊อกด้วยค่ะ
ไอ้ที่เป็นแอร์ที่ ทำไม่
สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้อาเธอร์จะมาซื้อของไป จ่ายตลาดทำอะไรกันนะ อาเธอร์ทำอาหารเกาหลีกันไหม เราจะทำต็อกโบกี กับ โอเด้งเกาหลี ได้แล้วนะคะ วัตถุดิบต้นหอมญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็หัวหอมใหญ่ค่ะ
หอมหัวใหญ่ค่ะ
เข็มทองสักหน่อย แล้วเดี๋ยวมาหาหมูสามชั้นสไลด์กันนะคะ หมูสามชั้นสไลด์ค่ะ แล้วก็จะเป็นไส้กรอกกันหน่อยนะคะ โอเคค่ะ จัดไป เอาไข่สักหน่อยค่ะ เราจะมาซื้อเป็นมอสซาเรลล่าชีสกันนะคะ และนี่คือวัตถุดิบที่ไปซื้อมาจากร้านเกาหลีนะคะ และ เส้นต๊อกค่ะ
เราก็เริ่มจากใส่น้ำมันลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วย
ผัดค่ะ
ต้นหอมญี่ปุ่นนะคะ และหอมหัวใหญ่ค่ะ
ผัดจนนิ่มนะคะ
ผัดจนนิ่มเลยค่ะ
ผัดไปเรื่อยๆนะคะ จนนิ่มนะคะ ก็จะได้ความหอมของ หัวหอมใหญ่
พอ หอมหัวใหญ่ นิ่มแล้วนะคะ เราก็มาใส่แป้งต๊อกกันได้เลยค่ะ
โอเคนะคะ อ่า โอ้ เมื่อกี้ก็ปรุงรสด้วยโคชูจังไปแล้ว ตอนนี้ก็ใส่ซอสพริกนะคะ แล้วค่อยมาปรุงรสกัน ผัดค่ะ อย่าลืมใส่น้ำลงไปด้วยนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปหน่อยนะคะ เพิ่มเห็ดเข้าไปนะคะ เห็ดเข็มทอง เสร็จแล้วค่ะ มีหมูสามชั้นสไลด์ด้วยนะคะ มอสซาเรลล่าชีสค่ะ
ป๊าป๊าเอาหมาไหม
นี่เอาสองจานเลยนะคะ แบ่งเป็นสองจานเลย
เหลืออีกหลังไหม ป๊าขอตังค์หมาไหม
โอเค เดี๋ยวจะไปเข้า ไมโครเวฟกัน ที่ชีสมอยส์นิดนึงค่ะโอเคค่ะ ชีสละลายแล้วนะคะ โอ้ น่าทานมากเลยค่ะ โตโบกินะคะ อืม อร่อยมาก และเมนูที่สองนะคะ โอเด้งเกาหลีค่ะ นี่
ชิว
อื
ชิว เฮ
ม
โลเฮโล
มีไส้กรอกด้วย เดี๋ยวจะชิมจากกระทะเดือดๆเลยค่ะ อืมเอาชิมลูกชิ้นปลาลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นปลาค่ะ อืมเป็นยังไงบ้าง สุดยอดค่ะ